Good morning ค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปโรงเรียนกัน ใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีก ยี่สิบนาทีไปโรงเรียนกันค่ะ ไป ไปโรงเรียนกัน ไปลูก จะให้มามีอุ้มได้ไงล่ะมามีถือกระเป๋าอยู่เนี่ย สองกระเป๋าเลย ไปโรงเรียนกันค่ะ รีบๆไปโรงเรียนเร็วๆ หลังจากส่งลูกเสร็จแล้วแม่ก็ต้องกลับมาทำงานบ้าน